หายใจเข้าลึก เช็คมือได้ไหม ลึกแรงๆมึงไม่ต้องกลัวความตายมันไม่มีหรอก ตัดเราตายไม่มี หายใจลึกแล้ว แรงๆหายใจแรงๆดิ แรงกว่านี้อีก มึงให้ไอเบียร์มันอายเลยลงของอีก ไอเบียร์
ไปตะป้อมมาแบบตะป้อมอ่ะ
สั่งน้ำมันมันลงเลย เดี๋ยวอาจารย์จะยัดให้ แรงกว่านั้นมันหายใจแรง ตัว แรงกว่านั้นอีกไม่กลัวอะไร อย่ากลัวมีคนดูแลมึงไม่ตายหรอก <coughs> ลูกจะยัดมึงคือมึงดู มึงจะลงไม่ของ มึงจะเอาอะไรยัด มึงฟัง <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามินะโสมาเลมา ลือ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 อิสีอิสีนะโมพุทธายะปฏิทิเนปล่อยเข้าไป มันอยากร้องมึงพามันร้องเลย พาไปลุกขึ้น
มันยังไม่มีอะไร
ฮะ
มันไม่มีอะไร
มึงไม่ลงได้ไหม ลงถอยมา เพราะว่ามึงเจ็บดิ ฮะ มึงจะเดือนไหม มึงรับของไม่เป็น มึงหายใจเข้าลึกดิ หลับตาตั้งจิตอธิษฐาน นะโสมานะโสมาเลยมามึงปล่อยมันไปดิ หายใจแรง แรงมาดิ
ลงมาช่วงนี้ไปเลย
เป็นไง
น้ำไม่อยู่แล้ว
ฮะ
แล้ว
ไหวปะ มันยังรับของไม่เป็น ให้มาเอารอบหลัง มันใส่ก้าวยอดเข้าไปตัวนี้ก็จะหนักขึ้น อาจารย์ที่บอกไง ให้เอาก้าวยอดก่อนจะมานี้แต่หนักไหมมึงว่าหนักไหม มึงรับมันไม่เป็นมันพุ่งเข้าไปแล้วแต่ มึงมันรับมันไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเอาไว้ คราวหน้ามึงก็เอาหาตังค์มาเอาเก้ายอด นะ ไม่ใช่ว่าของไม่ประทับมึงแต่มึงรับของไม่เป็น มึงกลัวไง มึงกลัวตายไงใช่ไหม ว่าไม่อยากกลัว ส่วนมากเขาจะลง